สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการปลูกต้นลำไยนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการปลูกต้นลำไยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกต้นลำไยกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาขุดหลุมกันก่อนนะครับ หลุมที่ผมขุดนะครับก็จะมีขนาด 30 คูณ 30 นะครับคือกว้าง 30 ยาว 30 แล้วก็ลึก 30 นะครับ เราก็จะ ใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะเลือกปุ๋ยที่ใส่ก็คือเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เม็ดนะครับ นี่นะครับ โรย รองก้นหลุมไปเลยนะครับ 2-3 กำมือนะครับ บางท่านอาจจะใส่ขี้วัวนะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ใส่ขี้วัว ผมกลัวมันเป็นเชื้อรานะครับ เมื่อเราลอง ปุ๋ยที่ก้นหลุมเสร็จนะครับเราก็จะ ปลูกลงไปเลยนะครับโดยการ ฉีกถุงนะครับ คว่ำลงนี้นะครับเพื่อไม่ให้ ดินที่อยู่ในถุงมันแตกนะครับ ก็จะวาง ต้นลำไยลงไปเลย ไม้นะครับไม้ที่ ใช้พยุงต้นลำไยนะครับ ผมจะยังไม่เอาออกนะครับเดี๋ยว เวลาเผื่อลมมานะครับก็จะใช้ไม้ตัวนี้นะครับเป็นตัว พยุงต้นลำไยไว้นะครับแล้วเราก็ กลบดินลงไปเลยครับ โคนลำไยนะครับควรจะเสมอกับ พื้นดินข้างบนนะครับ อย่าถมอย่าลงลึกจนเกินไปนะครับ พันธุ์ลำไยที่เลือกมาปลูกนะครับ ควรจะเป็นแบบเสียบยอดนะครับ เพราะว่า ลำไยที่เสียบยอดนะครับ ก็จะมีรากแก้วแล้วนะครับ เวลา ต้นลำไยออกลูกมานะครับ ให้ผลผลิตมาเขาจะได้ มี รากที่แข็งแรงนะครับ แล้วเราก็นำฟางนะครับ มากบ หน้าดินไว้นะครับ เพื่อรักษาความชื้นของหน้าดินนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การให้น้ำของผมนะครับ ผมจะให้เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการปลูกลำไยนะครับ ปลูกไม่ยากครับผม วิธีการดูแลลำไยก็ไม่ยากครับ มันรดน้ำนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยเขานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมวิธีการปลูกลำไยของสวนบ้านไร่ไอดินนะครับ ขอบคุณมากๆครับ